Breaking news ด่วนด่วนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว 1 สิงหาคมนี้ สหรัฐทรัมป์จะเริ่มเก็บภาษีนำเข้ากับสินค้าไทยสูงถึง 36% โดนัลด์ทรัมป์ส่งจดหมายตรงถึงนายกรัฐมนตรีประเทศไทย สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกย้ำว่าไทยได้เปรียบทางการค้ามานาน ถึงเวลาแล้วที่สหรัฐจะขอเก็บภาษีคืน เพื่อนๆรู้ไหมว่าไฮไลท์สำคัญในจดหมายนั้น ระบุว่าสินค้าไทยโดนภาษีถึง 36%ทุกชนิด และหากแอบถ่ายโอนสินค้าผ่านประเทศที่ 3 พี่ไทยเราก็จะโดนเพิ่มขึ้นอีกถ้าพี่ไทยเรามีท่าทีอริยะขัดขืนขึ้นภาษีกลับสหรัฐจะบวกเพิ่มทันทีไม่มีข้อแม้ ถ้าย้ายฐานผลิตไปตั้งในสหรัฐ
ฟรีภาษีนะจ๊ะ
ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศได้ลดภาษีลง ลาว เมียนมา เหลือ 40%กัมพูชา เหลือ 36%แต่ไทยเรานั้นทรัมป์ไม่ลดแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว สหรัฐปิดท้ายจดหมายเด็ดขาดว่า
สหรัฐจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แต่ขอให้แฟร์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 
สรุปง่ายๆ นี่คือแรงกดดันทางการค้าที่สหรัฐใช้ต่อไทย เพื่อให้เปิดตลาดมากขึ้น และลดกำแพงภาษีไทยที่เคยตั้งไว้ จับตาต่อจากนี้ไทยจะตอบโต้หรือปรับตัวอย่างไร เพื่อนๆคิดว่าไทยเราควรตอบโต้ตอบกลับยังไงกับสหรัฐบ้าง คอมเมนต์เอาไว้เลย